แต่ถ้าเป็นสาวกไม่จำเป็นต้องครบสามสิบ อ่ามาดูอุสาโหนะอุสาโหก็คือความเพียรนั่นเอง ความเพียรด้วยความอดกลั้นยิ่งแห่งโพธิสมภารทั้งหลายชื่อว่าอุสาโหเป็นความเพียรพิเศษอีกที่จะไม่ท้อแท้ว่าเมื่อไหร่จะบรรลุเสียที ก็บำเพ็ญไปเรื่อยจนกว่าจะบรรลุนั่นแหละ ปัญญาอันเป็นความฉลาดในอุบายในโพธิสมภารทั้งหลายชื่อว่าอุมมังโค นะอุมมังโคนี่ก็คืออุบายก็เป็นส่วนหนึ่งของบารมีนะ เป็นส่วนหนึ่งของบารมี ความตั้งใจมั่นเพราะตั้งใจไม่หวั่นไหวชื่อว่าอวัฏฐานังอันนี้ก็ไปเข้า อธิษฐานบารมีนั่นแหละแต่ในระหว่างที่เจริญก็ไม่หวั่นไหว เมตตาภาวนาและกรุณาภาวนาชื่อว่าหิตจริยา ก็คือระหว่างเจริญไปก็มีทั้งเมตตากรุณาตลอดมันก็เป็นส่วนบารมีนะเพียงแต่ว่าท่านยกขึ้นมาให้เห็นความสำคัญว่า ธรรมะสี่อย่างนี้เป็นปัจจัยเกื้อกูลแก่บารมีนะก็ได้ให้ความสำคัญมากยิ่งยิ่งขึ้นอุตสาหะคือวิริยะอุมังคะคือปัญญาอวัฏฐานะก็คืออธิษฐานแล้วก็หิตจริยาคือเมตตากรุณา อัธยาศัยอีกหกประการเป็นปัจจัยแก่บารมีอัธยาศัยหกนี้ก็เป็นปัจจัยแก่สาวกด้วยนะ แก่พวกเราด้วยถ้าปรารถนาจะเป็นพระอริยบุคคลก็ต้องมีอัธยาศัยหกอย่างนี้ด้วยนะ อันหนึ่งอัธยาศัยหกอย่างอันมีประเภทเป็นเนคขมะความสงัดอโลภะอโทสะอโมหะและนิสรณะคือการออกไปจากทุกข์ พระโพธิสัตว์ทั้งหลายเป็นผู้เห็นโทษในกามและในการครองเรือนชื่อว่ามีอัธยาศัยในเนคขมะเรามีไหม นะมีเป็นขณะขณะ คณิกะใช่ไหมก็ต่อเนื่องมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมันก็จะเป็นปัจจัยที่จะทำให้บารมีเจริญขึ้นนะเนคขมะก็เป็นบารมีหนึ่งในบารมีทั้งหลายเห็นโทษของกาม เห็นโทษในการ ออยู่ในเรือนหรือว่าเห็นโทษในภพ นะ อันนี้ก็เป็นเนคขมะ อันหนึ่งพระโพธิสัตว์ทั้งหลายเห็นโทษในการคลุกคลีชื่อว่ามีอัธยาศัยสงัดเขาเรียกว่าปวิเวกัจฉาสัยปวิเวกัจฉาสัยนะ ก็คือเห็นโทษในการคลุกคลีอ่ะว่าการคลุกคลีเนี่ยโอกาสที่มันจะเป็นกุศลต่อเนื่องกันอ่ะง่ายหรือยาก นะ ยากนะ ถ้าคลุกคลีกันอย่างเงี้ยโยมมาอยู่รวมๆกันเงี้ยชื่อว่าคลุกคลีเปล่า
ไม่
ฮะ คลุกหรือไม่คลุก
แล้วแต่ คลุกก็ได้ไม่คลุกก็ได้ค่ะ
<laughs> ให้รู้นะถ้าเป็นอกุศลเมื่อไหร่ชื่อว่าคลุกคลีถ้าเป็นกุศลไม่ชื่อว่าคลุกคลีนะ ถ้าเป็นกุศลไม่ชื่อว่าคลุกคลีพระพุทธเจ้าสอนว่าเมื่อมีการประชุมกันต้องทำกิจกี่อย่างสองอย่างคือ สนทนาธรรมกับนิ่งแบบพระอริยะ การสนทนาธรรมการฟังธรรมการปรึกษาธรรมะอันเนี้ยนะไม่ชื่อว่าคลุกคลี แต่ว่าถ้านอกเหนือจากนี้แล้วหรือว่าถ้าเป็นอกุศลเมื่อไหร่อันนี้ก็ชื่อว่าเป็นการคลุกคลีนะ มันก็อุปนิสัยของพระโพธิสัตว์นี้ก็ชอบสงัด แต่ว่าเมื่ออยู่กับผู้คนท่านก็จะบำเพ็ญบารมีก็คือเจริญกุศล เห็นโทษของโลภะนะรู้ว่าไอ้ความติดข้องความยินดีราคะนะพวกนี้นี่นะไม่ทำให้ออกจากวัฏฏะอย่างนี้ชื่อว่าเป็นอโลพัชชาไสยอโลพัชชาไสยเห็นโทษของโทสะความขุ่นเคืองความหงุดหงิดนะเป็นเครื่องจับทำให้ไม่ออกจากวัฏฏะอันนี้เรียกว่าเป็นอโทสัชชาไสย เห็นโทษของโมหะความหลงความโง่เขลาความไม่รู้ความเลอะเลือนซึ่งเป็นปัจจัยที่จะทำให้ไม่สามารถออกจากวัฏฏะได้เป็นมูลเบื้องต้นของวัฏฏะเลยนะ วัฏฏะนี้จะมีสองมูลด้วยกันมีสองรากด้วยกันนะรากอะไรบ้าง อ่าอวิชชามูลกับตัณหามูลอวิชชาเป็นมูลเบื้องต้น นะตั้งแต่อวิชชาสังขารวิญญาณนามรูปสฬายตนะผัสสะเวทนา ตัณหาเป็นมูลเบื้องปลายก็ตั้งแต่ตัณหาอุปาทานกรรมนะกรรมภพใช่ไหมแล้วก็ชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสเพราะถ้ายังมีอวิชชาอยู่เราก็ยังจะต้องได้เกิดอีกเยอะเลยดีไหมโยม เนอะไม่ดีเหรอ ก็เห็นโทษของโมหะก็ชื่อว่าเป็นอโมหะเขาเรียกว่าอโมหชาไสย นะมีอัธยาศัยในการที่จะเห็นโทษของโมหะนะ อโมหะอัชฌาสัยนะ เห็นโทษของภพทั้งปวง เห็นโทษของภพทั้งปวงเลย นะติดข้องในภพทั้งหลายก็ทำให้เป็นทุกข์เพราะว่าต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายต้องพลัดพรากต้องประสบกับสิ่งที่ไม่รัก นะต้องพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รักนะปรารถนาสิ่งใดก็ไม่ได้สิ่งนั้น ก็เห็น โทษแม้กระทั่งในรูปภพอรูปภพนะ ชื่อว่ามีอัธยาศัยออกไปจากทุกข์นิสรณัชชาสัย ของเรามีอัธยาศัยหกอย่างครบหรือยัง
อย่างละนิดละหน่อย
เนคขมะอ๋อ เนคขมะก็รักษาศีลแปด ถ้าเรารักษาศีลแปดเนี่ยพอเห็นโทษของการโอ้วุ่นวายต้องไปกินข้าวเย็นนะไปดูหนังฟังเพลงอะไรต่างๆไม่เห็นได้ประโยชน์เลยการสมาทานศีลแปดดีกว่าเมื่อวานโยม วันนี้โยมหมอมาเปล่าหมอ อ๋อโยมหมอมานะเมื่อวานอาตมาก็นึกว่าเด็กสาวที่ไหนมา เพราะเคยเห็นแกกันแต่งหน้าทุกวันใช่ไหมเมื่อวานนี้เอ๊ะใครวันเนี่ย
เปียด้วย
ฮะ
ผูกเปีย
เออผูกผมเปียด้วยนึกว่าหมวยที่ไหนมา
ก็จำแกไม่ได้นะ
เออก็เอ๊ะใครมา อ๋อมา เพิ่งรู้ว่าเมื่อวานวันพระ ไปรักษาอุโบสถ รักษาอุโบสถไง อย่างเงี้ยเรียกว่าเป็นเนคขมมะ นะเป็นเนคขมมะนะหรือว่าถึงแม้เราไม่ได้สมาทานอุโบสถหรอกแต่ว่าเราไม่เห็นมีประโยชน์เลยกินข้าวเย็นอ่ะมีแต่โทษทั้งนั้นเลยอ่ะนะน้ำหนักก็เพิ่มใช่ไหมโรคก็มากนะโลภะก็เพิ่มขึ้นไม่มีประโยชน์อะไรเลยต้องมานั่งแปรงฟันอะไรอีก ก็ไม่กินข้าวเย็นดีกว่าอย่างเงี้ย ก็เป็น เป็นเนคขมมะได้ นะเป็นเนคขมมะหรือถ้าใครใครเห็นโทษมากกว่านั้นก็โอ้มามีภรรยาภรรยาก็ชอบบ่นออกจากเรือนดีกว่าบวช บวชเลยดีกว่า อันเนี้ยก็เป็นเนคขมมะได้เหมือนกันเป็นเนคขมมะบรรพชาเนคขมมะมีกี่อย่างล่ะ
หกอย่าง
เนคขมมะมีหกอย่างนะโยมจำได้ไหม เนคขมมะหกอย่าง เนคขมมะบรรพชาออกบวชแล้วก็ เนคขมมะคือกุศลกุศลกรรมบท นะกุศลกรรมบทก็ออกจากอกุศลกรรมบทใช่ไหมฌานฌานก็ออกจากนิวรณ์ออกจากปฏิปักษธรรม แล้วก็วิปัสสนาก็ออกจากวิปลาส อริยมรรคก็ออกจากกิเลสเป็นสมุจเฉทพระนิพพานก็ออกจากสังขารทั้งปวง เนคขมมะมีตั้งหกอย่างนะแต่ว่าเนคขมมะที่เน้นในที่นี้คือเห็นโทษของกามและภพ เห็นโทษของกามและภพออกจากกามและภพนะชื่อว่าเนคขมมะในที่นี้เขาจะเน้นสมาธินะ เน้นสมาธิเนคขมมะก็คือสมาธินั่นเองทานบารมีศีลบารมีสมาธิบารมีซึ่งเขาเรียกว่าฌานโยมเคยได้ยินป่ะ ฌานบารมี นะในที่นี้แสดงว่าเนคขมมะนั่นคือสมาธิหรือว่าเป็นฌานนะ ฌานบารมี และอัธยาศัยหกเหล่านี้เราก็ต้องสั่งสมด้วยแหละ นะไม่ใช่เฉพาะพระโพธิสัตว์เท่านั้นนะไม่ใช่เฉพาะพระพุทธเจ้าเท่านั้นผู้ที่เป็นพระอริยสาวกก็ต้องมีอัธยาศัยหกนี้ด้วยไม่อย่างนั้นก็บรรลุไม่ได้ เพราะฉะนั้นอัธยาศัยหกอย่างเหล่านี้ของพระโพธิสัตว์ทั้งหลายพึงทราบว่าเป็นปัจจัยแห่งบารมีทั้งหลายมีทานเป็นต้น จึงอยู่บารมีมีทานบารมีเป็นต้นเว้นจากการเห็นโทษในโลภะเป็นต้นและจากความยิ่งยวดของอโลภะเป็นต้นย่อมมีไม่ได้ ถ้าใครไม่เห็นโทษของโลภะโทสะโมหะเห็นโทษของการคลุกคลีเห็นโทษของการยินดีในกามในภพ ไม่เห็นโทษของโมหะเหล่านี้นะแล้วก็ไม่ทำให้อาโลภะอาโทสะอาโมหะเพิ่มไม่ทำให้การไม่คลุกคลีการอยู่สงัดเพิ่มบรรลุไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้า นะหรือว่าพระสาวกก็ตามนะ ก็จะต้องมีคุณธรรมก็คือความไม่โลภไม่โกรธไม่หลงการไม่คลุกคลีนะการที่ เห็นโทษของการที่อยู่ในภพนะหรือว่าติดในกามนะ อันหนึ่งแม้ความเป็นผู้มีอัธยาศัยในทานเป็นต้นก็เหมือนอย่างนั้นเป็นปัจจัยแห่งบารมีมีทานบารมีเป็นต้น ของพระโพธิสัตว์ทั้งหลายผู้ประพฤติเพื่อโพธิญาณ นอกจากมีอัธยาศัยหกอย่างนี้แล้วก็ยังจะต้องมีอัธยาศัยในบารมีทั้งหลายคือต้องชอบให้ทานชอบรักษาศีลชอบในการที่จะมีปัญญา นะใฝ่รู้เสมอๆไม่หยุดในการที่จะศึกษาในการที่จะค้นคว้าแม้กระทั่งโยมทั้งหลายเนี่ยนะ เรียนตอนเรียนมหาวิทยาลัยก็เหนื่อยมาแล้วเนาะ ทำงานก็ยังจะต้องให้ค้นอะไรอีกและยังจะต้องมาค้นพระไตรปิฎกอีกเหรอเนี่ย นะ ฮะ นั่นน่ะสินะเพราะนั้นก็ มีแต่กินลูกท้อนะแล้วโยมจะได้เป็นพระอริยบุคคลไหมเนี่ย เออมีแต่ว่าโอ้โหได้ค้นคว้านี่โอ้โหดีจังเลยเนี่ยโชคดีนะเนี่ยตาฉันยังไม่เสียหูฉันยังไม่เสียเราจะได้ฟังเราจะได้อ่านคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใกล้ชิดพระพุทธเจ้าได้มากขึ้นนะแล้วก็ที่เป็นผลประโยชน์พลอยได้ดีจริงๆก็คือว่า เซลล์สมองเราจะไม่เสื่อมอัลไซเมอร์เราจะห่างไกลมากขึ้นมากขึ้นถ้าโยมไม่ชอบค้นคว้าไม่ชอบอ่านนะ มีสิทธิ์เป็นอัลไซเมอร์ได้ นะเพราะนั้นการค้นคว้าการอ่านเนี่ยสำหรับผู้ที่ใฝ่รู้บำเพ็ญปัญญาบารมีนะ ความรู้เนี่ยไม่ใช่ความรู้ทางธรรมะเท่านั้นทางโลกด้วย นะเพราะนั้นเนี่ยหลายคนเข้าใจผิดนะ ว่าถ้าปัญญาจะต้องรู้ธรรมะนะเท่านั้นแต่ความจริงแล้วนะ พระโพธิสัตว์ชาติที่เป็นมโหสถบัณฑิต ท่านเขียนแปลนทำบ้านทำคฤหาสน์เลยนะทำที่อยู่ให้กับพวกประชาชนพวกชาวบ้านทั้งหลายตั้งแต่เด็กๆเลยนะ ตั้งแต่เด็กๆเลยแล้วก็ตอนหลังก็ยังไปทำถ้ำแบบ นะมโหฬารมากๆเลย ใช่มีห้องกลด้วยห้องเครื่องกลห้องอะไรต่างๆนี่ดูดิว่าท่านไม่ได้ไปเรียนมาที่ไหนนะแต่ว่าตั้งแต่ตอนเจ็ดขวบเนี่ยท่านก็ทำคฤหาสน์ใหญ่โตเลยให้คนพักคนเดินทางคนป่วยคนอะไรทั้งหลาย นะพระเราปัจจุบันนี้บอกโอ้ไม่เอาอะเสียเวลา นะไม่อยากยุ่งเรื่องก่อสร้างนะแต่ไปสร้างสำนักสร้างสำนักแล้วไม่รู้เรื่องก่อสร้างเลยจะสร้างยังไงอะนะจะให้โยมเนี่ยไปสร้างอะ ก็ต้องรู้นะถ้าเกิดจะบริหารเนี่ยต้องรู้แน่นอนเพราะว่าจะต้องมีเรื่องการจัดการเสนาสนะ นะพระภิกษุต้องเรียนรู้พวกเหล่านี้ด้วยแล้วก็เป็นปัญญาด้วยนะ ถ้ามีความฉลาดในการที่จะวางแผนวางแผนอากุฏิเจ้าเจ้าวาดจะอยู่ตรงไหนนะต้นโพจะอยู่ตรงไหนพระเจดีย์จะอยู่ตรงไหนนะไอ้ศาลาจะอยู่ตรงไหนมันต้องมี มีความรู้เรื่องเหล่านี้ด้วยนะไม่งั้นก็อาจจะเป็นอุปสรรคในการที่จะดำเนินหรือว่าสืบทอดศาสนาการเรียนการสอนอะไรต่างๆก็เป็นอุปสรรคได้เหมือนกัน ก็ มีอัธยาศัยนะในการให้ทานในการที่รักษาศีลในการที่จะบำเพ็ญบารมีทั้งหมดเลย จริงอยู่เพราะความเป็นผู้มีอัธยาศัยในทานพระโพธิสัตว์ทั้งหลายจึงเป็นผู้เห็นโทษในความตระหนี่อันเป็นปฏิปักษ์ต่อทานนั้นย่อมบำเพ็ญทานบารมีให้บริบูรณ์โดยชอบความตระหนี่นี้มีประโยชน์อะไรบ้าง ฮะ ไม่มีเหรอเอาถ้าไม่ตระหนี่แล้วเดี๋ยวจะเอาตังค์ที่ไหนส่งลูกเรียนล่ะ ฮะ
แบ่ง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 ส่วนอันนี้ไว้ทำกุศลอันนี้ไว้ อะไรว่าไป
เออเพราะนั้นก็อันนี้ขึ้นอยู่กับโยนิโสหรือว่าอโยนิโสจริงๆนะ
โยนิโส
ถ้าเป็นอโยนิโสก็เฮ้ยอย่าไปให้เลยเก็บไว้ให้ลูกเรียนดีกว่า นะ แต่ไอ้ที่จะต้องเก็บเอาไว้เยอะๆเก็บเอาไว้เนี่ยนะเพราะว่าเราไม่ได้มีมากนี่ใช่ไหมถ้าเรามีมากเราคงไม่คิดมากขนาดนี้หรอกแต่ที่มีไม่มากเพราะอะไรเพราะไม่ชอบให้มาในอดีต
ได้ดีชาตินี้
ใช่ไหมมันก็เลยจะต้องจำกัดจำเขี่ยสิแต่ถ้าเกิดคนที่ให้มาในอดีตเนี่ยนะมันก็ไม่ต้องมาคิดมากเลยมันก็ต้องมีเหลือเฟือใช่ไหม นะเพราะนั้นก็ต้องมีการสละ ก็เห็นโทษของความตระหนี่นะ ก็จะทำให้บำเพ็ญทานบารมี เพราะเป็นผู้มีอัธยาศัยในศีลจึงเป็นผู้เห็นโทษในความเป็นผู้ทุศีลบำเพ็ญศีลบารมีให้บริบูรณ์โดยชอบ เห็นโทษกันที่ไปเบียดเบียนคนอื่นด้วยกายด้วยวาจาไม่มีประโยชน์อะไรเลยแล้วก็ทำให้ตัวเองเกิดทุกข์เกิดโทษมากมายเลยนะ รู้จักไอ้นี่เปล่า นิกวูจิสิกอะ ที่ไม่มีแขนไม่มีขา แล้วก็ อีกคนหนึ่งชื่อว่าเอกชัย วันวันนแก้ว เอกชัยวันนแก้วตอนนี้เป็นด็อกเตอร์ เป็นด็อกเตอร์นะไม่มีแขนเลยแล้วขาก็กุด ขากุดแล้วก็ขาไม่เท่ากัน นะแต่ว่าเขาจบ เพาะช่าง แล้วก็ไปเรียนศิลปศาสตร์ เอ่อศิลป์ศิลปะศิลปากร จบศิลปากรได้รับ ปริญญาจากพระเทพพระเทพก็เลยให้ทุนเรียน นะจบตอนนี้เป็นด็อกเตอร์แล้ว มาออกรายการโทรทัศน์ออกอะไรเยอะแยะเลยแต่ไม่มีแขนนะโยมแต่เขียนภาพสวยเขียนภาพขาย
เท้า
เออใช้ปากบ้างใช้เท้าบ้าง นะดูที่ว่าความสามารถขนาดไหนนะแต่ว่าที่เขาเป็นอย่างนี้เพราะอะไรโยม
อดีตทำทำกรรม
เพราะผิดศีล
ผิดศีลมา
ใช่ไหมเพราะผิดศีลโดยเฉพาะเบียดเบียนสัตว์ นะต้องไปตัดแขนตัดขาสัตว์ตัดตัวสัตว์นี่แหละตัวเองถึงได้กูดขนาดนี้ไง แต่ความสามารถสูงไหม สูงและตอนนี้จิตใจเขาดีด้วยนะ ตอนนี้เขาทำเพื่อสังคมเขาอยากจะมี โรงเรียนนะอยากจะมีบ้านใหญ่ๆเพื่อจะเปิดนะให้คนอื่นมาเรียนให้เรียนฟรีหมดเลย นะอยากจะสร้างโครงการตอนนี้เขามีหัวคิดมีการทำประโยชน์เพื่อสังคมมากมายเพราะว่าชีวิตเขาลำบากมามาก นะตั้งแต่เด็กๆเลยนะแต่ดีว่าพ่อเขาเป็นคนที่แบบให้กำลังใจ แล้วก็สอนให้ทำทุกอย่างเลยเขาสามารถเหมือนไอ้นิกุยสิกเลยอ่ะเขาว่ายน้ำได้ไม่มีแขนนะแต่เขาว่ายน้ำได้ นะเขาพายเรือได้เขาดำน้ำได้โอ้ไอ้เจ้าฝรั่งนิกุยสิกนี่แขนก็ไม่มีขาก็ไม่มีนะแต่ว่าดิ่งพระสุธาได้ ขึ้นไปเครื่องบินแล้วก็มีคนนะมีคนเอาเขาเข้าไปเกาะด้วยเนี่ยแล้วก็ดิ่งพระสุธาลงมาเนี่ยตีกอล์ฟก็ได้ทำอะไรได้หมดเลย นะ ตีกอล์ฟด้วยก็ใช้คอตี จับไม้ ตกปลาก็ได้ นะเนี่ยดูสิว่าแหมมือเท้าดีๆแบบเรานี่นะ ไปดูแล้วมันน่าอายมากๆเลยแล้วก็เรียนจบปริญญาตรีนะของเอ เอกชัยวรรณแก้วเนี่ยคนไทยนี่เป็นด็อกเตอร์แล้ว นะความภาคเพียรของเขาใช่ไหมเพราะนั้นชาตินี้เราจะอ่านพระไตรปิฎกไม่จบได้ยังไงเนี่ย ฮะต้องจบอยู่แล้วใช่ไหม ถ้าเราตั้งใจนะเพราะอยู่ที่ความตั้งใจนั่นแหละแล้วคนตั้งใจโดยเฉพาะถ้าเขาขาดแคลนเนี่ยเขาจะเพียรมาก แต่ของเรามันสมบูรณ์น่าจะตัดแขนตัดขานะ จะได้เพียรแบบเขาให้ นั้นก็อย่าเลิกละความเพียรนะ เพียรในการศึกษาแต่ว่าศึกษาเพื่อจะทำความดีเพราะว่าความรู้กับความดีต้องคู่กันใช่ไหม ถ้าความรู้มีแต่ความรู้แต่ว่าไม่คู่ความดีนะบ้านเมืองมันก็จะพินาศศาสนาก็จะแย่นะเพราะว่าเป็นเน้นความรู้ไง แต่ว่าไม่คู่คุณธรรมนะ เพราะเป็นผู้มีอัธยาศัยในเนกขัมมะจึงเห็นโทษในกามและในการครองเรือน เพราะเป็นผู้มีอัธยาศัยในการรู้ตามความเป็นจริง จึงเห็นโทษในความไม่รู้และความสงสัยโยมเห็นโทษความไม่รู้บ้างไหมเนี่ย เห็นโทษความสงสัยไหม ค้นคว้ากันหรือเปล่า นะถ้าเห็นโทษของความไม่รู้ความสงสัยต้องขยันค้นคว้าขยันซักถามและขยันคิด ต้องพยายามสร้างปัญหาแต่ว่าอย่าให้เกิดปัญหากับสังคมนะ สร้างปัญหาในที่นี้หมายถึงว่าต้องคิดธรรมะต้องคิดธรรมะถ้าคิดได้ก็ดีใจแล้วก็บอกคนอื่นก็ไปเห็นการสนทนานะถ้าคิดไม่ออกก็ไปถามก็เกิดการสนทนาเหมือนกันไปถามผู้รู้ก็จะได้เกิดการสนทนา นะเพราะนั้นก็จะสั่งสมความช่างรู้ความอยากรู้อยากเห็นแล้วก็ปัญญาก็จะเกิดต้องเห็นโทษความไม่รู้และความสงสัยนะจึงจะทำให้น้อมไปในการที่จะมีปัญญาสะสมปัญญาบารมีเพิ่มขึ้น เพราะเป็นผู้มีอัธยาศัยในความเพียรจึงเห็นโทษของความเกียจคร้าน นะของเรานี้ยังมีความขี้เกียจอยู่หรือเปล่า
ยังมี
ขี้เกียจในอะไรบ้าง รู้สึกขี้เกียจกินบ้างไหมโยม
ขี้เกียจกินเพราะขี้เกียจแปรงฟัน
ขี้เกียจกินขี้เกียจนอนมาก นะขี้เกียจเหลือเกินจะต้องแต่งตัวทุกวันเนี่ย นะ เออแต่ว่ามาขยันในการที่จะทำความดีนะขยันในการค้นคว้าขยันในการที่จะเพียรอบรมภาวนานะสวดสาธยายท่องจำอะไรต่างๆเหล่านี้นะถ้าไม่เห็นโทษความเกียจคร้านนะมันก็จะไม่ฝักใฝ่ในการที่จะบำเพ็ญความเพียรในการเจริญกุศลให้ยิ่งยิ่งขึ้นนะ เพราะเป็นผู้มีอัธยาศัยในความอดทนจึงเห็นโทษของความไม่อดทน ความไม่อดทนก็คือโวยวายนะจู้จี้ขี้บ่นใช่ไหม
นวดต้องมองหน้าโยม
อ่าแสดงว่าโยมเขาเรียกอะไรกินปูนร้อนท้องหรือเปล่า นะโยมจู้จี้ขี้บ่นถ้าโยมจู้จี้ขี้บ่นกับโยมไม่เท่าไหร่อย่ามาจู้จี้ขี้บ่นกับพระนะ มีโทษมากนะโยมนะ อย่ามาจ้ำจี้จ้ำไชไม่ใช่ลูกเราเป็นลูกพระพุทธเจ้านะ แต่ว่าถ้าถวายความรู้ถวายความรู้ด้วยความนอบน้อมนะคุณเจ้านะดิฉันขอเอ่อสักนิดสักหน่อยนึงนะ อันเนี้ยก็จะเป็นประโยชน์นะ
เอาพระจู้จี้กับโยมรู้น่ะ
พระชูชีไม่เป็นไรหรอกนะ
โยมอย่า
พระหวังดีนะพระหวังดีแต่ว่าถ้าโยมจู้จี้เนี่ยต้องต้องดูกิริยาการนะดูความเหมาะสม นะต้องรู้ว่าไม่ใช่ลูกของเรา เป็นลูกพระพุทธเจ้าอ่ะ เพราะเป็นผู้มีอัธยาศัยในสัจจะจึงเห็นโทษในการพูดผิดไปจากความเป็นจริงเพราะเราจะพูดนี่เอ๊ะ นี่พูดมันจะตรงหรือไม่ตรงเนี่ยถ้าไม่ตรงเราก็ไม่พูดแต่ถ้าเกิดเราไม่อยากพูดความจริง เราก็ต้องไม่พูดเท็จด้วยแต่พูดไปเรื่องอื่นได้นะพูดเรื่องอื่นไม่ต้องบอกความจริงได้เพราะความจริงบางทีมันก็ไม่ได้มีประโยชน์ทั้งหมดใช่ไหมนะไปเห็นนะเพื่อนคนนั้นไปเดินกับกิ๊ก แล้วก็แฟนเขาก็มาถามเราแล้วเราเป็นคนรักษาสัจจะใช่ไหม บอกว่าเธอก็เห็น นะแฟนฉันไปเดินกับผู้หญิงคนไหนหรือเปล่าไอเราก็เป็นผู้มีสัจจะวาจา เราก็เลยบอกความจริงไปเนี่ยนะอันนี้ก็ไม่มีประโยชน์อะไร นะเพราะนั้นเราก็อาจจะพูดไปเรื่องอื่น นะพูดไปเรื่องอื่นอาจจะเคยเห็นมาแต่ว่าวันนี้ไม่เห็นใช่ไหมเออบอกว่าตั้งวันนี้เนี่ยนะฉันยังไม่เห็นเลยนะ อืมแต่วันอื่นเห็นเราก็ไม่พูดหรอก ก็เป็นผู้มีอัธยาศัยในความตั้งใจมั่นจึงเห็นโทษในความไม่ตั้งใจมั่นก็คือเห็นโทษความโลเลนั่นเอง นะจะไปก็ไม่ไปจะทำก็ไม่ทำจะอ่านก็ไม่ยอมอ่านจะอ่านให้จบสักทีก็ไม่อ่านสักทีนะอันนี้ต้องเห็นโทษนะ อันนี้จะทำให้มีอธิษฐานนะมั่นคงในอธิษฐานเพิ่มขึ้นอธิษฐานนี่ก็สำคัญนะถ้าไม่มีอธิษฐานเนี่ยมันจะทำอะไรไม่สำเร็จเลย นะจะศึกษาธรรมะอะไรก็ไม่สำเร็จหยิบฉวย นะโยม โยม โยมหมอโยมหมอนี่แกอ่านไปตั้งสามสิบกว่าเล่มแล้วนะ แกเพิ่งจะหันมาศึกษานี่ไม่กี่ไม่กี่เดือนไม่ถึงปีไหมโยม นะ โยมหมอดวงทิพย์ใช่ไหม แนะนำให้เขาอ่านเขาอ่านไปได้ได้สามสิบกว่าเล่มแล้วนะ เออ โยมนี่ เป็นลูกศิษย์อาจารย์สมบัติมากี่ปีแล้วเนี่ย อ่านได้จบกี่เล่มแล้ว นะ ต้องตั้งอธิษฐานต้องตั้งอธิษฐานนะเดือนหนึ่งจะอ่านให้ได้สักเล่มหนึ่งไหวไหม เอออ่านบูชาพระเจ้าอ่ะถึงแม้ยังไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าอ่านเพื่อจะเอาอธิษฐาน เอาสัจจะบารมีเอาอธิษฐานบารมีเอาวิริยะบารมีเอาขันติบารมี อันนี้เป็นการสร้างสมอุปนิสัยในการที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้านะให้รู้ว่าพระไตรปิฎกเนี่ยมีสัพพัญญุตญาณเป็นปัจจัย เป็นปกตูปนิสยปัจจัยนะถ้าไม่มีสัพพัญญุตญาณเนี่ยพระไตรปิฎกเกิดไม่ได้พระไตรปิฎกมีไม่ได้ดังนั้นการที่เราอ่านพระไตรปิฎกเท่ากับว่าเราเข้าเฝ้าพระสัพพัญญู เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ก็สะสมการอ่านทุกวันทุกวันทุกวันแล้วก็น้อมว่าเนี่ยเรากำลังเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้ามันจะสั่งสมนี่ทำให้เราเข้าใจธรรมะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอ่านแต่ละครั้งก็ยังไม่ได้เข้าใจทีเดียวหรอก นะแต่ถ้าเรามีพื้นอภิธรรมเนี่ยจะเข้าใจได้ง่ายกว่าแต่พออ่านครั้งที่สองครั้งที่สามหรือไปอ่านเล่มอื่นๆนะมันก็จะเริ่มเชื่อมโยงกันก็จะทำให้เราเข้าใจได้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะ เพราะเป็นผู้ที่มีอัธยาศัยเมตตาจึงเห็นโทษในพยาบาทนะก็รู้ว่าความโกรธนั้นไม่มีประโยชน์อะไรก็ต้องฝึกในการที่จะเมตตาเพราะเป็นผู้มีอัธยาศัยในความวางเฉยจึงเห็นโทษในโลกธรรมโลกธรรมมีกี่อย่างโยม อะไรบ้างอะไรบ้าง
ได้ลาภ ได้
โยมชอบหรือไม่ชอบโลกธรรมนี่
ฝ่ายดีชอบฝ่าย
ชอบฝ่ายดีชอบอิทธารมใช่ไหมไม่ชอบอนิถารม
อารมณ์
นะโลกธรรมเนี่ยหมายถึงเป็นธรรมะที่ครอบงำสัตว์โลกนะแล้วทำให้สัตว์โลกเนี่ยจะต้องหมุนเวียนไปตามโลกธรรมนี้ก็คือพอได้อิทธารมปุ๊บก็จะฟู พอได้อนิถารมก็จะแฟบนะก็จะยุบยุบฟูฟูยุบยุบคือฟูนะตามโลกธรรมเนี่ยนะ ถ้าเรามีอุเบกขาหรือมีการพิจารณาอยู่เนืองๆนะว่าสังขารทั้งหลายก็เป็นอย่างนี้แหละไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานะหรือว่าเราเกิดมาแล้วก็จะต้องประสบกับสิ่งเหล่านี้นะต้องเกิดต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายต้องพลัดพรากจากของรักประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักและทุกคนก็มีกรรมเป็นของตนด้วยนะถ้าได้อิทธารมก็คือเป็นผลของกุศลกรรมใช่ไหมแต่ว่าอิทธารมเหล่านี้ก็แปรปรวนไม่เที่ยงนะมีอันจะต้องแปรปรวนเป็นไปแน่นอนเราไม่ไปก่อนมันก็ต้องเป็นไปก่อนหรือว่าได้อนิถารมอันนี้ก็เป็นผลของอกุศลกรรม นะแต่ว่าผลอกุศลกรรมก็ไม่ได้เที่ยงนะมันก็ต้องหมดไปมันก็ต้องสิ้นไปเหมือนกัน ถ้ามีการพิจารณาบ่อยๆมันก็จะทำให้ความหวั่นไหวในโลกธรรมลดลงนะ ก็เห็นโทษของโลกธรรมนั่นแหละนะก็บำเพ็ญอุเบกขาวางเฉย บำเพ็ญบารมีมีเนคขมะบารมีเป็นต้นให้บริบูรณ์โดยชอบความเป็นผู้มีอัธยาศัยในทานเป็นต้นเป็นปัจจัยแห่งบารมีมีทานบารมีเป็นต้นเพราะเป็นเหตุให้สำเร็จ นะก็ ต้องเป็นผู้ที่มีอุปนิสัยทั้งทานุปนิสัยศีลุปนิสัยภาวนุปนิสัยแต่อุปนิสัยทั้งสิบเลยก็คือ อุเปกขูปนิสัย เมตตูปนิสัยก็ได้ยินว่าโยม เพิ่งจะได้ยินเนี่ยนะ เอาทานุปนิสัยเคยได้ยินไหม ศีลุปนิสัย ภาวนุปนิสัย เออแต่ว่าของพระโพธิสัตว์ต้องมีอุปนิสัยทั้งหมดเลยไง เพราะนั้นเมตตูปนิสัยเมตุปนิสัยอุเปกขุปนิสัย นะก็ต้องบำเพ็ญหมดนะของเรานี่เราสังเกตตัวเองได้ไหมว่าของเราเป็นทานุปนิสัยศีลุปนิสัยหรือว่าภาวนุปนิสัย หรือเป็นทั้งสามอย่างเลย อุปนิสัยก็หมายถึงว่าเป็นผู้ที่ เป็นไปบ่อยๆนะทำเนืองๆอะนะ คนชอบให้ทานก็มีทานุปนิสัยคนที่เคร่งครัดในเรื่องของกายวาจา นะไม่ทำให้ใครเดือดร้อนไม่เบียดเบียนมีจาริตศีลวาริตศีลดีก็เป็นศีลุปนิสัยส่วนคนชอบศึกษาค้นคว้าอบรมเจริญภาวนาอันนี้ก็จะเป็นภาวนุปนิสัย อุปนิสัยก็สรุปลงแล้วบารมีสิบก็สรุปลงแล้วสามอย่างเนี่ยนะทานศีลภาวนาหรือว่าศีลสมาธิปัญญานั่นแหละ